สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของตัวเลขสี่ทิศของไทยรัฐนะครับนำมาดัดแปลง จับคู่ใหม่นะครับเป็นการ modify ครับตัวเลขที่ให้มานั้นเข้ามาแล้วสี่งวดนะครับ มาดูในงวดที่ห้าครับวิธีการจับคู่นะครับ มาดูการทบทวนสักนิดนึงนะครับในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดนะครับ มาดูในงวดที่แล้วนะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดนะครับตัวเลขสี่ทิศของไทยรัฐที่ให้ไว้นะครับก็คือเลขเจ็ดเลขสองเลขแปดเลขเก้าเลขสามนะครับ ตรงกลางนะครับจะตีเป็นเลขเด่นนะครับในวงกลมสีแดงนะครับเลขเจ็ดจะตีเป็นเลขเด่นนะครับแล้วก็การจับคู่เป็นตัวเลขสองตัวจะใช้เลขเด่นตัวเดียวที่อยู่ตรงกลางนะครับมาจับคู่ ตามเส้นสีแดงที่โยงไปนะครับก็คือเลขสามเลขเก้าเลขแปดเลขสองนะครับ เลขสองตัวก็จะได้เลขเจ็ด สาม เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เจ็ด สอง ต่อไปมาดูการจับคู่เป็นตัวเลขสามตัวนะครับจะใช้ตัวเลขสองตัวที่เราสร้างขึ้นนะครับแล้วก็นำเลขเจ็ดเลขเด่นออกมาก่อนครับนับขึ้นไปหนึ่งตำแหน่งนะครับจะได้เลขเจ็ดกับเลขแปดนำตัวเลขสองตัวนะครับมาจับคู่กับเลขเจ็ดกับเลขแปดตัวเลขสามตัวจะได้ดังนี้นะครับก็คือเลขเจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สาม แปด เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สอง แปดนะครับตัวเลขที่มาเข้าในงวดนี้นะครับก็คือเลขเจ็ด แปดนะครับเป็นตัวเลขสองตัวนะครับส่วนตัวเลขสามตัวนั้นเฉียดฉิวเลยนะครับเอาละครับเราจะมาดัดแปลงกันสักนิดนะครับกับตำแหน่งของการจับคู่เป็นตัวเลขสามตัวในงวดนี้นะครับ มาดูตัวเลขในงวดนี้นะครับวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดนะครับ เลขของไทยรัฐที่ให้นะครับก็คือเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขหกเลขสี่นะครับตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ เราจะตีเป็นเลขเด่นนะครับในงวดนี้เลขเด่นจะได้เลขสองนะครับแล้วก็ตัวเลขสองตัวตามเส้นสีแดงที่โยงนะครับทำตามแพทเทิร์นเดิมตามงวดที่ผ่านมานะครับตัวเลขสองตัวจะได้เลขสอง สาม สอง หก สอง หนึ่ง สอง สี่ มาดูการจับคู่เป็นตัวเลขสามตัวนะครับในชุดเดิมนะครับที่เราจะทำตามสูตรเดิมนะครับจับคู่เป็นตัวเลขสามตัวจะได้เลขสอง สาม สอง สอง สาม สาม สอง หก สอง สอง หก สาม สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สอง สี่ สามนะครับ แล้วก็มาดูการดัดแปลงนะครับในการจับคู่เป็นตัวเลขสามตัวนะครับอย่างที่บอกเอาไว้นะครับตำแหน่งของเลขแปดกับเลขหกนะครับที่อยู่ตรงกันนะครับจะถูกตัวเลขสองตัวนะครับที่เราสร้างขึ้นนะครับนำมาจับคู่ด้วยนะครับก็จะตีเป็นเลขกันนะครับเป็นตัวเลขสามตัวก็คือเลขสอง สาม หก สอง หก หก สอง หนึ่ง หก สอง สี่ หกนะครับ เอาละครับขอบคุณท่านผู้ชมเหมือนเดิมที่เข้ามารับชมนะครับขอให้โชคดีแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกวันด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับกับการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขนะครับสวัสดีครับ